สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็อยู่กันที่ร้านยางภูสวัสดิ์ยางยนต์ภูสวัสดิ์อะไรนะ
เครียดตีเนี่ย เดี๋ยวนะ
ภูสวัสดิ์ยางยนต์ครับ มหาสารคาม จะเอาหัวไปส่งที่นครปฐม
ตามล่าเห็นผมโปกตาหมด
ไหนไอ้หนุ่มตาเดียว เมียงปะบองโอนกุ๊บกุ๊บคัญญาบัตร ไหนเต้นท่าเขมิ้นไอ้พวกนี้ล่ะเต้นไอ้พวกนี้ท่าเขมิ้น ฮะ เต้นท่าเขมิ้นไอ้พวกนี้
นี่ซุ้มกับเหม็นทั้งนั้นนี่อยู่เนี่ย
ผมจะไปเอาก้านกล้วยครับ ไปเอาก้านกล้วยนะครับ ที่อู่ช่างยุทธนะครับ เสร็จแล้ว ก็พอดี FC ที่นครปฐมที่อะไรนะน้องแขม เขาบอกว่า ซื้อสนใจหัวเก๋งตัวนี้ผมขายให้เขา18,000เขาช่วยค่าน้ำมัน 2,000 ก็พอดีเป็นทางที่เราจะต้องไปเอารถพอดีเลย ก็เลย <laughs> มาเปลี่ยนยาง ออกซะ เปลี่ยนยางครับเส้นละ500ก็เป็น1,100พอดี2เส้น แม็กวีโก้ใครที่มีแม็กวีโก้ลายเนี่ยที่บ้านมีไหม ผมอยากได้เนี่ยผมจะเอามาใส่แครี่เพราะว่ามันมี2เส้น มันมี2วงนี่มี2วงใช่ไหมนี่มาดูข้างหลังก็เป็นอีกวงหนึ่ง กิโลกิโลมากิน นี่ มันคนละลายกันอ่ะ มันคนละอย่างกัน ก็เลย อยากได้แบบอันนู้น ไม่อยากได้แบบอันนี้ นี่ขอบ16อยากได้ขอบ16มากกว่า ใส่ยางบางๆเอา
ไม่
เย็นละยางมันบางซ้ำไหนซ้ำนี่ปะ
ฮะ
ยางบางซ้ำกันนะปะ
ตัวไหน
ยางอันที่เอาใส่ไหม บางหรือหนากว่า
หนาเหรอครับยางหนากว่าเหรอ
หนากว่าหลายปะ
อะไรมันกับเบอร์เดียวกันเขาขางนี่แหละ
เจ๊
แนนเบอร์เดียวกันเขาขางใช่เจ้า
โอ้ บางกว่าบ่มีแต่เย็น บางกว่าบ่มีแต่ ก็อาศัยใส่นี้ไปก่อนหาแม็กให้ได้ก่อน จริงๆแล้วผมอยากจะได้แม็ก ที่มีออฟเหมือนไอ้ จิ๊บปอผมนะที่เป็นมีออฟข้างออกมาสักหน่อย ยังไงนะใครถอดแม็กออกใครมีรถแต่ง5รูอย่างเงี้ยวีโก้อย่างเงี้ยที่เป็นแม็กมีออฟขอบ16นะ สนใจขายให้ผมเสนอให้ผมหน่อย นะครับโทรมาก็ได้ 085-585-9902 นะครับดูรายละเอียด add ไลน์กันแล้วก็ส่งก็ได้ครับ นะ ถ้าใครมีพร้อมยางก็ขอบูชาต่อ <laughs> ภาษาบ้านผมก็เรียกบูชาต่อบูซาต่อ ถ้าใครถอดเอาไว้5 รู ผมก็จะขอยืมยางพี่ร้านภูสวัสดิ์นี่ไปด้วยเส้นหนึ่ง จะเป็นยางอะไหล่ครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับเพราะว่าเดินทางตอนกลางคืนเย็นนี้เลย เพิ่งจะกลับมาจาก ระยอง เมื่อวานเมื่อคืน กลับมาเมื่อคืนตีหนึ่งมาถึงตีหนึ่ง นอนได้ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เดินทางอีกแล้วครับ ช่างยุทธโทรมาบอกว่ารถเสร็จแล้ว ที่ต้องไปเอาด่วนก็เพราะว่าต้องไปส่งเจ้า ฟูโซ่นะครับที่เพชรบูรณ์ นะเดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินทางไป เพชรบูรณ์ขึ้นน้ำหนาวครับขึ้นเขาน้ำหนาว นะครับไปส่ง รถ โอ้สวยไป ใส่แล้วสวย เส้นละ500ครับ ยังดีกว่าไม่มี นี่เดี๋ยวยางมันเส้นซ้ำกันกับตัวเอ้ยมันซ้ำตัวนี้เดี๋ยว โอ้ซ้ำตัวนี้โอเค หลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ซื้อรถใหม่ ผมก็เลยถามทุกคนกลับหน่อยว่า ยุคสมัยทุกวันเนี่ยมันน่าซื้อรถใหม่อยู่เหรอ เศรษฐกิจแบบนี้มันน่าเอาเงินไปลงทุน กับรถใหม่ใหม่อยู่เหรอครับ ทั้งที่รถเก่าก็วิ่งได้อยู่ นะครับ จริงๆในใจก็อยากได้นะแต่ว่าถ้าคิดรอบคอบสักหน่อย รถใหม่ก็จะผ่อนหมด5 ปี แล้วทีเนี้ยเราเอาเงินที่เราไปดาวน์รถใหม่เอามาหมุนทำธุรกิจ5 ปี ถ้าเราประสบความสำเร็จเราซื้อเงินสดเลยดีกว่า แล้วก็จะได้รถที่รุ่นใหม่ขึ้นมาอีก อันนี้ผมคิดถูกไหม ผมเป็นคนที่แบบว่าไม่เห่อเกี่ยวกับรถใหม่อ่ะ ผมถือว่ารถตู้ผมก็ใหม่อยู่ รถทุกคันที่ผมมีเนี่ยมันใหม่หมดเลยถ้าผมล้างนะ เนี่ยถ้าผมล้างทำความสะอาดดูแลดีๆมันใหม่หมดนะ เนี่ยคันนี้ผมก็ใช้ไปด้วยนะครับใครต้องการซื้อเอาไป ทำรถน้ำทำขายน้ำขายของขายฟู้ดทักนะครับก็ขายนะครับคันนี้ 75,000 บาทนะครับถังแก๊สใช้ได้เดี๋ยวผมจะพาขับไปนครปฐมขับไปที่อู่ช่างยุทธเนี่ย ถ้าเกิดว่าขับไปถึงก็สอบผ่านแล้วครับ นี่เบนซินแก๊สนะครับ แก๊สด้วยเบนซินด้วยครับสภาพดี ถ้าเกิดใครสนใจอยากเอาไปทำ ต่อยอดเอาไปทำธุรกิจก็ 75,000 แค่นั้นเอง นะ มีทะเบียนพร้อม นี่นะภายใน ยังไม่ทำความสะอาดตั้งแต่เจ้าของเก่าเลย ภายในสวย เครื่องดี นะครับเมื่อกี้ก็ให้พี่เก่ง เช็คลูกมงลูกหมากตัวนี้ให้นะครับเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่ๆเลย เพิ่งจะออกมาจากพี่เก่ง ให้พี่เก่งเปลี่ยนวาล์วน้ำเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ เติมลมเท่าไหร่เนี่ย
35ครับ
35โอเค เติมลม35ใส่แล้วหล่อแล้ว สวย เย็น เช็คล้อหลังไงน้ำเด้อ ไปบวชอยู่ไส บวชให้พูด
หาให้ยาย
อ๋อยาย35เปลี่ยนยางแล้วผมโล่งใจแล้วทีแรกผมก็หนักใจอยู่ว่า มันจะไปถึงไหม แต่ยางหลังก็โอเคนะยางหลังโอเคอยู่ ทั้งสองข้างเป็นยางลายเดียวกัน นี่ยางหลังลายเดียวกันเลย นะครับ จอย ซื้อซอยแล้วจะใบนะ ถ้าจะถือ ช่วงนี้รู้สึกดวงดีอยู่
ตัวใดตัวถือกอะ
<laughs> เอาตัวมันถือนะครับ
12กับเบิดแล้ว
ครับ
21กับเบิด
ครับ
มันขึ้นฝันว่าได้ตัวเลยวะ
พวกใดมีเลขดีอยู่
มันขึ้นฝันว่าสองหยังไงวะ
23
มันขึ้นฝันว่าอย่างวะ
เบิ่งเอา ผมเรา หัวบ่เย็นว่างรอว่างหันได้เช็คเบิ่งบ่ล่ะ
เช็คอยู่จุ่มน้ำ
ข้างหลังเขาเติมเท่าไหร่40เด้
ที่หา ไม่ได้บรรทุกหลาย
ทุกคนได้หวยเบอร์ไหนเนี่ย
35
66บ่มีดิ
66มีอยู่ครับ
เอ๊ะ66
66 66 66นี่ครับ
บ่มี
เอ๊ะ เอาใบหนึ่งละมะ66อ่ะ ประกันกล้วยมันแล้วพอดีเสียมันหายโศกเนาะ โอเค จ่ายแล้วไป ตั้งใจเอาไว้เดือนนี้จะซื้อให้ได้20ใบ สะสมไปเรื่อยๆ20ใบ รู้สึกว่าตัวเองพอมีดวงอยู่ถ้าเกิดถูก3ตัวหรือว่ารางวัลที่1ก็ เอสเสือแจกเลยเนาะเย็นไอเอสเสือแจกเด้อล่ะเด้อไอถือรางวัลที่1ไอเอสเสือแจก6ตัว
ครับผม
กับ FC สัก 1,000 ตัว
กินเหรอ
ไอเอสเสือจาก 1,000 ตัวนี่ ขันถือรางวัลที่1นี่
โอ้ยแกงใหม่เลย มีใหม่เลย ว่า โบราณนี้บอกว่าแล้ว
ตัวหนึ่งมาท่านยิงออกเนาะตัวยิง3ตัวไหม
ถ้าพูดเนาะ 1,000 ใบ
ทุ่มจีกระตือพวกนั้นออกว่าละดิ
บอกว่า แล้วก็นี่ละ3 คนนี่ละ
โอ้ยโอเคเลยทีนี้ โล่งใจสักทีได้ล้อใหม่แล้ว เหลือล้อหลังเหลือล้อหลัง ถ้าใครมีแม็กอย่างนี้ก็เอานะแต่ลายนี้ผมไม่ชอบ ผมชอบลายนี้มากกว่า โอเคครับเดี๋ยวเช็คลมก่อน เจอกันนะครับตามข้างทาง เจอได้ครับทักทายได้
ยางอะไรไปแล้ว